นะครับ ดูรถบ้านหลังนี้นะครับ เออเข้าท่าดีนะครับ เข้าท่าดี เออสักหลังนะครับ ทำสวยมากครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้โห สวยมากครับ เออสวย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  อืม ทำหน้าต่างอย่างดีนะครับ อืมมีหน้าต่างมีด้านหลังด้วย มาจากกาฬสินธุ์เนี่ย อืม อืมฝั่งนี้นะครับ โอ้ ฝั่งนี้มีแอร์ด้วยนะครับ หลังประมาณนั้นไหนข้าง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 นี้มีแอร์ติดแอร์นะครับ ขาน่าจะเป็นขาเหล็กนะครับ ขาน่าจะเป็นขาเหล็กนะครับนี่ ตรงนี้ ขาขาเป็นขาเหล็กนะครับ สวยมากนะครับ สวยสวยสวย สงสัยจะมาลงตรงนี้หรือเปล่า ฮะ มีประตูนะครับมีประตู น่าจะอยู่ฝั่งนู้น อันนี้หน้าต่างหน้าต่าง แล้วก็ห้องแอร์ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ ความยาวเท่ากับรถหกล้อนะครับ ไม่รู้เจ้าของไม่อยู่นะครับก็สวยมากนะครับ ขอยอมรับเลยว่าออกแบบได้ดีมากนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นประตูนะครับ สวยสวย น่าจะเป็นอะไรเป็นกระเบื้องนะครับ รอบๆนะครับ เป็นกระเบื้องหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือเป็นไม้เชียวล่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่สวยมากนะครับ ดูหลังคา มีหลังคา โอ้เก่าท่าหลังแล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีใครอยู่บนรถนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะ